คุณเคยมีปัญหาในการตัดแต่งกิ่งยางหรือเปล่าคะ ต้นยางทำไมของเราสูงชะรวดไม่เหมือนกับเพื่อนบ้านทำไมเพื่อนบ้านเขาต้นทรงพุ่มเขาสวยดี หรือว่าอีกคนนึงก็บอกว่าต้นเขาแตกกิ่งเต็มไปหมดเลยทำไมต้นไม่สูงเหมือนกับคนอื่น ครูพิศมัยมีคำตอบนะคะ จะมาแนะนำห้าเทคนิคที่ต้องรู้ในการตัดแต่งกิ่งยางให้โตค่ะ รู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกก็คือ อย่าตัดกิ่งยางในช่วงฤดูแล้งนะคะ เพราะว่าช่วงฤดูแล้งเป็นมีปริมาณน้ำฝนน้อย และต้นยางก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ เขาจะต้องใช้อาหารใช้น้ำที่มีอยู่จำกัดของเขาเนี่ยเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นอย่าไปตัดแต่งกิ่งนะคะ ถ้ามีคำถามมาว่า ถ้ายางพันธุ์ที่กิ่งมันแตกเยอะมากเลยจนกระทั่งเป็นพันธุ์เลื้อย ถ้ารอให้หน้าฝนเนี่ยมันมันมีแต่กิ่งใหญ่ๆ ไม่มีลำต้นหลักจะทำอย่างไรครู อันนี้ก็มีทางแก้ค่ะ ถ้าเจอก็ให้อนุโลมให้ตัดไว้บ้างนะคะ เอาออกไป แต่ว่าทำในช่วงที่แตกกิ่งเล็กๆนะคะ อันนี้สามารถทำได้ค่ะ แต่ถ้าจริงๆแล้วอย่าไปทำเลยค่ะ ปล่อยไว้ พอหน้าฝนเราค่อยมาตัดทีเดียวนะคะ เพราะหน้าฝนมีความอุดมสมบูรณ์ดี ต้นยางก็พร้อมนะคะ ถึงแม้ว่าจะตัดไป เขาต้องสร้างอาหารมาช่วยมาทดแทนในส่วนที่โดนตัดโดนทำลายไป แต่ถ้าในสภาพที่สมบูรณ์ก็เราก็ไม่มีปัญหานะคะ ต้นยางไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะคะ ส่วนอันที่สองก็คือ ถ้ายางอายุแค่หนึ่งปีนะคะ ในบางท้องที่ที่ว่ายางสูงขึ้นมาถึงสองเมตรแล้วเกินสองเมตร อันนี้ก็ให้ตัดแต่งกิ่งที่ต่ำกว่าสองเมตรนะคะ แต่ถ้าต้นยางเราไม่ถึงสองเมตร เราก็ตัดต่ำลงมาค่ะ อย่างเช่นเมตรเจ็ดสิบอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ตัดเอากิ่งออกไปนะคะ ที่อยู่ข้างล่างนะคะ ง่ายๆเห็นไหมคะ ส่วนอันที่สามก็คือ เทคนิคที่สามก็คือ ถ้ายางอายุมากกว่าสองปีละทำอย่างไร มากกว่าสองปีเนี่ย เราเอาแค่สองเมตรครึ่งก็พอค่ะ อย่าไปสูงมากกว่านั้นค่ะ เพราะว่ายางเขาจะมีธรรมชาติในการทิ้งกิ่งเองนะคะ เราไม่ต้องไปกลัวหรอกค่ะว่าต้นยางเราจะแตกขาโค้มต่ำ บางคนไปตัด สี่ห้า เมตรเลยนะคะ หรือว่าบางทีค่ะ ไปเจอบางสวนนะคะ ยางจะกรีดอยู่แล้ว ไปจ้างคนมาตัดแต่งกิ่งค่ะ ใช้มีดนะคะ ตะขอนะคะ ตัดลงมาหมดเลย สี่เมตรนะคะ ยาวลงมา สี่ เมตร อันนี้มีข้อเสียก็คือ ยางต้องการทรงพุ่มค่ะ ทรงพุ่มใบสำคัญนะคะ เพราะว่าจะสร้างอาหาร ใบเป็นตัวสร้างอาหาร จากนั้นก็ลำเลียงแป้งและน้ำตาลลงมาเก็บไว้ที่ต้น และในส่วนของต้นเนี่ย ส่วนของเปลือกนะคะเขาก็จะนำเอาแป้งและน้ำตาลตัวนี้นะคะมาสร้างเป็นน้ำยางนะคะ ทีนี้ถ้าใบมีน้อยโซโพมีน้อยเราก็ได้ผลผลิตน้อยใช่ไหมคะเพราะเขามีอาหารเป็นวัตถุดิบน้อยนะคะดังนั้นใบก็ยังสำคัญค่ะการที่จะตัดแต่งกิ่งเราต้องสร้างความสมดุลระหว่างการเจริญเติบโตทางลำต้นและก็ทรงพุ่มด้วยนะคะไม่ใช่เน้นแต่ลำต้นอย่างเดียวแต่ใบมีน้อยต้นก็จะผอมนะคะไม่ไม่ไม่โตนะคะแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง แล้วก็เวลากรีดก็ให้น้ำยางน้อยด้วยค่ะอันนี้ก็สำคัญนะคะในการที่ เราจะต้องวางแผนด้วยว่าต้นต้องโต ทรงพุ่มก็เยอะเพื่อที่เราจะได้น้ำยางดีค่ะ สำหรับเทคนิคที่สามนะคะในการตัดแต่งกิ่งเราจะเห็นเยอะค่ะบางคนตัดนะคะตัดฟันเอามีดฟันและปรากฏว่าไอ้กิ่งที่ตัดไปก็ยังมีกิ่งเหลืออยู่ที่ต้นนะคะอันนี้ไม่ดีนะคะวิธีการตัดแต่งกิ่งที่ถูกต้องคือควรจะตัดให้ชิดกับลำต้นนะคะ ชิดกับลำต้นเราใช้ เราสามารถใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งได้ค่ะเดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงค่ะแต่ก่อนราคาแพงมากเดี๋ยวนี้ราคาถูกลงเยอะเลยค่ะแล้วก็อาจจะใช้มีดที่คมก็ได้ค่ะมาตัดนะคะ และครูพิศมัยมีเทคนิคค่ะว่า ถ้าอยากจะตัดให้ง่ายตัดในช่วงที่กิ่งยังไม่ใหญ่มากนะคะเราสามารถไปกิ่งอ่อนๆนะคะบางทีเด็ดก็ยังได้เลยนะคะอันนี้อันนี้สามารถทำได้ง่าย แต่ว่าถ้าเราไปปล่อยให้กิ่งใหญ่กิ่งใหญ่มากนะคะบางที ครูพิศมัยเคยไปนะคะแถวแถวบางจังหวัดแถวอย่างเช่นบุรีรัมย์นะเขาจะปล่อยให้มีสี่ห้ากิ่งนะคะ ที่ที่เตี้ยๆนะคะที่เม็ดหนึ่งนะคะไม่ยอมตัดแต่งกิ่ง ถามว่าทำไมอ่ะเขาบอกว่าอยากจะได้อยากจะทดลองดูแล้วจะลองกรีดดูว่าไอ้ที่ห้ากิ่งที่แตกออกมาเนี่ยมันจะโตเท่ากันไหมแล้วก็ให้น้ำยางดีหรือเปล่าค่ะ ก็ปรากฏว่าเขาก็กรีดได้ทั้งห้ากิ่งนะแต่ว่าน้ำยางพอรวมกันแล้วก็เท่ากับต้นหนึ่งนะคะครูพิสมัยเลยบอกว่าแล้วไปทำงานเยอะทำไมทำไมเราไม่กรีดแค่ แค่ต้นเดียวพอนั่นค่ะอันนี้คือก็ยังมีนะคะว่าอยากจะลองดูก็ไม่เป็นไรค่ะเราสักต้นสองต้นให้ได้รู้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ อันสุดท้ายนะคะว่าในเทคนิคการการตัดแต่งกิ่งนะคะเราตัดแต่พอดีค่ะตัดที่ความสูงนะคะที่บอกว่าทำไมถึงสองเมตรหรือสองเมตรครึ่งเพราะมันจะระดับความสูงของเราพอดีเรายกมือขึ้นอย่างเงี้ยสุดปลายแขนเราพอแล้วค่ะ บางคนนะคะอยากจะตัดถึงสามเมตร ไปโน้มกิ่งนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ก็เราอาจจะมองไม่เห็นนะคะแต่ว่าจริงๆแล้ว เปลือกนะคะเขาจะแตก บางทีก็มีน้ำยางไหลนะคะเราอาจจะมองไม่เห็นเราก็คิดว่า เราคิดว่าไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วข้างในเขาเป็นนะคะก็ต้นบอบช้ำพอต้นบอบช้ำก็ทำให้ชะงักการเจริญเติบโตได้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีไปโน้มมากทำให้กิ่งหักได้ค่ะ น่าเสียดายนะคะกิ่งหักไปแทนที่เขาจะพุ่งสูงแต่ค่ะอันนี้ก็เป็นข้อระวังนะคะในการตัดแต่งกิ่ง นี่แหละค่ะ อย่าลืมค่ะ ในการตัดแต่งกิ่ง ห้ามตัดในช่วงหน้าแล้ง อันที่สองก็คือ ตัดแค่ความสูงไม่เกิน สอง เมตรนะคะ ในปีแรก ถ้าปีต่อไปก็แค่ สองจุดห้า เมตรพอ อย่าไปมากค่ะ และอันที่อันที่สี่ก็คือติดตัดให้ชิดลำต้นนะคะ แล้วก็ เลือกนะคะ เอากิ่งยอดไว้นะคะ แล้วก็ตัดกิ่งข้างๆออกไปนะคะ แล้วก็อันที่ห้าก็คือ อย่าโน้มกิ่งค่ะ อย่าทำให้ต้นยางบอบช้ำโดยใช่เหตุค่ะ ปล่อยให้เขาโตเขาจะได้ ผลิตน้ำยางให้เราเยอะๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครูพิศมัยสวนยาง expert ค่ะ